สี่วลีที่มีความหมายว่าฉันตัดสินใจไม่ได้ ฉันลังเล ฉันสองจิตสองใจ อันแรกนะคะ ง่ายที่สุดก็คือ I can't decide. I can't decide ตรงตัวเลยเนาะ อันที่สองค่ะ I can't make up my mind. I can't make up my mind. อันที่สามมีความหมายว่าฉันลังเล I am on the fence. Fence เนี่ยแปลว่ารั้วนะคะ I'm on the fence เป็นสำนวนที่มีความหมายว่าฉันลังเล ตัดสินใจไม่ได้ แล้ววลีสุดท้ายมีความหมายว่าฉันสองจิตสองใจ I am in two minds. I am in two minds. ทั้ง 4 รูปแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดต่อด้วยว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย เราสามารถตามได้ด้วย 2 รูปแบบ อันแรก about แล้วตามด้วยกริยาเติม ing เช่น ฉันตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อรถคันใหม่ดีไหม I can't decide about buying a new car. I'm still on the fence about buying a new car. และรูปแบบที่ 2 จะใช้ whether or not to และตามด้วยกริยาไม่ผัน เช่น ฉันตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะไปเดทกับเขาดีไหม I can't make up my mind whether or not to go on a date with him. I'm in two minds whether or not to go on a date with him. สี่วลีนี้ฉันตัดสินใจไม่ได้ ลังเลสองจิตสองใจ ใครชอบหมายเลขไหนที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่าง และอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากพัฒนาด้านการฟังและการพูดโดยเฉพาะนะคะฝ้ายขอแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ Six Week English Booster คอร์สเก่งฟังพูดภาษาอังกฤษใน 6 สัปดาห์ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อยแต่อยากฟังฝรั่งได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็อยากพูดได้เป็นธรรมชาติ คล้ายเจ้าของภาษาได้มากขึ้นนะคะ ถ้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยค่ะ